สวัสดีครับวันนี้ก็มาติดตั้งปั๊มซับเมอร์750 วัตต์นะครับ น้ำที่วัดได้อยู่ที่105 ลิตร 106 ลิตรต่อนาที หรือ 6,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ บ่อนี้ทางเจาะบอกว่าได้ 5 คิวนะครับ แต่ก็เกินเป้านะครับได้ 6 คิว ถือว่าผ่านเลยนะครับ เป็นเจาะแอร์นะครับ เจาะเสร็จทั้งเจาะบอกว่าได้ประมาณ 4-5 คิวแต่นี้ได้ 6 คิวก็ถือว่าผ่านนะครับ ได้เกิน พิกัดที่ช่างบอก ครับ ผ่านเลย ก็ไปปั๊ม750 วัตต์นะครับเนี่ย ครับรอบก็อยู่ 2,700 รอบเองนะครับ น้ำยังได้ 6 คิวก็ถือว่าโอเคนะครับ
ตอนที่เจาะเขาบอกว่าได้4
อ๋อ 4 คิวใช่ไหมครับ
ตอนนั้นบอกว่าได้4
ขอที่อ๋อตอนบอกว่าจะ4 คิวนะครับ
ตอนที่เจาะ
ตอนเจาะช่างบอกว่าได้ 4 คิวนะครับ ก็วัดน้ำแล้วได้ 6 คิวก็ถือว่าผ่านนะครับ80 5 คิวกว่า นะครับ ก็ น้ำจะเยอะไม่เยอะก็อยู่ที่บ่อบาดาลที่เจาะได้นะครับมันไม่ได้เกี่ยวว่าปั๊มเท่าไหร่นะครับ สมัยนี้ ต้องเลือก ปั๊มให้ถูกกับบ่อบาดาลนะครับ ไม่ต้องไปใช้เยอะ นะครับถ้าเราเจาะน้ำแล้วรู้ว่าน้ำไม่กี่คิวเราก็เลือกปั๊มได้เหมาะ มันก็ได้แค่นั้นแหละครับ ต่อให้ลงปั๊มใหญ่กว่านี้น้ำก็ออกไม่ทันครับ เจาะได้เท่าไหร่ก็ลงไปเท่านั้นนะครับมันก็เหมาะสมนะครับ โครงสร้างก็เหมือนเดิมครับเป็นคาเอนะครับ เราก็เจาะทะลุให้ระบายอากาศด้วยนะครับ เนื่องจากปั๊มMPPT เนี่ยมันค่อนข้างจะมีความร้อนมากเลยนะครับ ถ้าไม่ระบายมันเนี่ยมันจะมีความร้อนสะสมนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ สวัสดีครับ